Dominican Republic นะครับหรือสาธารณรัฐโดมินิกันนั่นเอง
คุณผู้ชมเชียร์ใครคะ
The third runner-up is
รองอันดับ 3 ครับ
India.
อินเดียครับผม
เอาแล้วค่ะ
อัตลีน กัสเตลิโนนะครับ
เหลือเม็กซิโก บราซิล และเปรู ใครจะได้รองอันดับ2ค่ะ
เป็นไปตามที่ผมได้พูดไว้นะครับว่าปีนี้สาวลาตินจับมือกันเองจริงๆครับคุณลิซ่า
ใช่ค่ะ
The second runner-up for Miss Universe is Peru.
เอาแล้วค่ะ เปรู นั่นหมายความว่าจับมือกัน2คนคือเม็กซิโกและบราซิลนะคะ ที่จะได้ครองมงกุฎมูลค่า 150 ล้านบาทจากมอวาด
And we are down to our final two ladies. Please make your way to center stage.
ทั้ง สองคนก้าวเข้ามาข้างหน้านะครับ
If for any reason the winner is unable to fulfill her duties, the first runner-up will take her place.
หากนางงามจักรวาลนั้นไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของเธอได้ต่อไปรองอันดับหนึ่งจะปฏิบัติหน้าที่แทนทันที
The winner
และนี่คือการประกาศ Miss Universe
of the 69th
2020 นะคะ ผู้ได้ครองตำแหน่งนางงาม
แม่งใครจะได้วะ
competition is
จักรวาล ได้แก่
แดงหรือม่วง
Viva Mexico!
เม็กซิโกครับผมเม็กซิโก
แอนเดรียเมซ่าค่ะ
เธอคือนางงามจักรวาลคนใหม่นะครับผม นางงามจักรวาลคนใหม่
มิสยูนิเวิร์สนะครับนางงามจักรวาล
ในครั้งที่ 69 นี้ที่จัดขึ้นที่เมืองฮอลลีวูดฟลอริดาครับ
2021 ครับ
ขอแสดงความยินดี
นางงามจาก
โอ้โห
กับเธอด้วยค่ะ
เม็กซิโกนะครับ จากเมืองชิวาวา
ได้รับมงกุฎนะคะจากมาวาด
Take your first walk.
อันเดรียเมซา
และ รองอันดับหนึ่งก็คือบราซิลนั่นเองนะคะ ยินดีด้วยเช่นกัน และนี่คือการประกวด Miss Universe 2020 รอบตัดสินนะคะดำเนินมาถึงช่วงท้ายแล้ว สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือส่งใจรัวๆให้อแมนด้าเลยนะคะอาจารย์
ให้กำลังใจแมนด้าครับผมน้องทำได้ดีสุดๆแล้วนะครับทั้งในรอบเก็บตัวในรอบ
ค่ะ
preliminary และวันนี้ครับผม
ค่ะ ยอมรับว่าเราอกหักนะคะ แต่เราก็ภูมิใจในตัวแมนด้าและทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลังทั้ง TPN แฟนนางงามทุกคนนะคะ เราต้องสู้ต่อไปเหมือนปลากัดไทยที่เรานำเสนอไป
สู้ไม่ถอยครับด้วย Fighting Spirit
กัดไม่ปล่อย แน่คราวหน้านะคะ คุณพอลล่าเจอกัน วันนี้ดิฉันลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยค่ะ
และผมธงธิติพงษ์ด้วงคงนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ปีหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปทำงานค่ะ